สิ่งเดียวที่ผีแพ้ โดยหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ใครที่เคยได้ยินชื่อของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ก็คงจะรู้นะครับว่า ท่านเป็นพระกรรมฐานสายป่า ผู้เคร่งครัดในธรรม มีวัดปฏิบัติที่เข้มข้น เรื่องราวชีวิตของท่านนั้น เต็มไปด้วยความน่าอัศจรรย์ ทั้งการอยู่ถ้ำกลางป่า ที่มีเสืออาละวาด การโปรดชาวบ้านที่เคยบูชาผี ให้หันกลับมานับถือพระรัตนตรัย ไปจนถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เล่าต่อๆกัน จนคนทั้งแผ่นดินศรัทธา เรามารับฟังเรื่องราวของท่านกันครับ จากหนังสือ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ โครงการหนังสือบูรพาจารย์ เล่มสาม เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ห่างจากบ้านแม่ปั๋งไปประมาณสามกิโลเมตร ข้ามดอยแม่ปั๋งไป มีทุ่งนาระหว่างเขาอยู่แห่งหนึ่ง ทุ่งนานี้ยาวไปตามภูเขา มีธารน้ำไหลตลอดปี ข้างธารน้ำไหลนั้นมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง ลักษณะของถ้ำเกิดจากการไหลเซาะของน้ำกัดริมตลิ่ง นานๆไปทำให้ข้างริมตลิ่งตรงบริเวณนั้นเกิดเป็นถ้ำขึ้น ลักษณะของถ้ำแห่งนี้จึงค่อนข้างลึกลับ คือถ้ามองดูด้านบน จะไม่รู้ว่ามีถ้ำอยู่บริเวณนั้น ถ้าลงไปเดินที่ลำธารจึงจะมองเห็นถ้ำ ซึ่งมีขนาดกว้างยาว ห้าถึงหก เมตร นับเป็นถ้ำใหญ่พอพักอาศัยได้ น้ำได้พัดเอาทรายและก้อนหินเล็กๆ เข้าไปอุดในถ้ำ เหลือความลึกจากปากถ้ำเข้าไปสิบเมตรเศษ ในฤดูแล้งสามารถอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้ได้อย่างสบาย แต่ในฤดูฝน เมื่อน้ำจากภูเขาไหลมามาก ทำให้ธารน้ำไหลเข้าไปในถ้ำ พักอยู่ไม่ได้ เจ้าของที่นาแห่งนี้ ชื่อหนานป่วนกับแม่หมา ทั้งสองสามีภรรยาคู่นี้เป็นช่างตีเหล็ก นอกเหนือจากการทำนาในฤดูแล้ง หลวงปู่ได้เข้าไปแสวงวิเวกตามป่าเขา ได้พบถ้ำแห่งนี้เข้า จึงเข้าไปพักภาวนา เห็นว่าบริเวณแห่งนั้นมีความสงบดี จึงแจ้งให้เจ้าของที่นาทราบ ว่าท่านประสงค์จะอยู่จำพรรษาณสถานที่นั้น เจ้าของนาสุดแสนจะยินดี ได้จัดทำที่พักบนหลังถ้ำให้ เป็นกุฏิชั่วคราวของหลวงปู่ ได้ยกพื้นสูงจากพื้นดิน หลวงปู่บอกให้ทำพื้นสูงพอพ้นดินก็พอ เพราะสะดวกในการขึ้นลง แต่เจ้าของที่ไม่ยอม เพราะกลัวเสือจะมารบกวนทำอันตรายท่าน ซึ่งสมัยนั้นแถบนั้นมีเสืออยู่มาก เพราะพื้นที่ยังเป็นป่าดงดิบอยู่ หลวงปู่จำต้องอนุโลมตาม ยอมให้ปลูกกุฏิยกพื้นสูง ตามความปรารถนาดีของเขา หลวงปู่แหวนจึงได้จำพรรษาอยู่ในสถานที่นั้น และนับตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมา ทั้งหนานป่วนและแม่มา ต่างก็รักษาอุโบสถศีลตลอดพรรษา และคงรักษาทุกพรรษาต่อมา จนตลอดชีวิต ช่วงที่พำนักที่นาหนานปวงแม่มาในพรรษานั้น ในเวลากลางคืน หลวงปู่แหวนได้เดินเที่ยวไปตามป่าเขาแถวนั้นบ่อยๆ โดยเฉพาะในคืนที่อากาศโปร่งไม่มีเมฆ แสงจันทร์เจิดจ้า เดินท่องป่าให้ความเพลินใจดี และไม่ปรากฏว่ามีสัตว์ร้ายอะไรมาแผ่วพาน เวลากลางวัน บางวันก็ขึ้นไปภาวนาอยู่ตามเนินหินสูงๆบนภูเขา มีพวกเด็กๆที่มาเลี้ยงควายแถวนั้น ขึ้นเอาน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่ไปถวายทุกวัน ในกลางพรรษา มีคณะศรัทธาจากป่าเมี่ยงแม่สาย นำโดยแม่โสมมานิมนต์ว่า ออกพรรษาแล้ว ขอนิมนต์พระคุณท่านไปโปรดทางป่าเมี่ยงแม่สายบ้าง หลังจากออกพรรษาไม่นานนัก คณะศรัทธาป่าเมี่ยงแม่สาย ก็มารับหลวงปู่ขึ้นไปตามที่เคยนิมนต์ไว้ ท่านจึงลาหนานปวงกับแม่มาเจ้าของสถานที่ เดินทางขึ้นป่าเมี่ยงแม่สาย พร้อมกับคณะศรัทธาที่มารับ หลวงปู่แหวนได้เล่าว่า การไปป่าเมี่ยงแม่สายนั้น ต้องเดินทางขึ้นเขาลงห้วย ไปหลายแห่งกว่าจะถึง ใช้เวลาเดินทางขาขึ้นหกชั่วโมง และขาลงอีกสี่ชั่วโมง ถ้าเดินไม่แข็งต้องใช้เวลานานกว่านี้ หมายความว่าต้องเดินทางหนึ่งวันเต็มๆกันเลย ป่าเมี่ยงแม่สายนั้นเป็นหมู่บ้านตั้งอยู่กลางหุบเขา มีลำธารน้ำไหลผ่านตลอดปี ชาวบ้านมีอาชีพทำสวนเมี่ยงเป็นอาชีพหลัก ต้นเมี่ยงเป็นชาชนิดหนึ่ง ชาวบ้านเก็บเอาใบมาหมักเป็นเมี่ยงของชาวเหนือ เดิมชาวบ้านนับถือผี ถึงปีต้องทำพิธีเลี้ยงผี ไม่เช่นนั้นจะมีการเจ็บป่วยล้มตายกัน หัวหน้าหมู่บ้านคือแม่โสม ที่นำคณะไปนิมนต์หลวงปู่นั่นเอง นอกจากเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแล้ว แม่โสมจะเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านด้วย เคยมีพระธุดงคกรรมฐานไปพักอาศัยใกล้หมู่บ้าน ได้เทศสั่งสอนให้ชาวบ้านเลิกการถือผี ให้นับถือพระรัตนตรัยแทน ซึ่งก็มีพวกที่เลิกถือผีตามพระไม่กี่คน แม่โสมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อพระ ตัวแกเองได้ปฏิญาณกับพระ เลิกถือผีโดยเด็ดขาด พอถึงเวลาเลี้ยงผีครบรอบปี ในหมู่บ้านไม่ได้ทำพิธีเซ่นสรวงผีเหมือนอย่างเคย ผีก็แสดงเดชออกมาทันที โดยเข้าไปสิงผู้คนในหมู่บ้านวุ่นวายไปหมด ที่สำคัญมาสิงลูกของแม่โสมเอง พร้อมขู่ว่าถ้าแม่โสมไม่ออกจากพระรัตนตรัยแล้วกลับมาเซ่นสรวงผีอย่างเดิม จะหักคอลูกของแกให้ตายเสีย เมื่อหัวหน้าหมู่บ้านและอดีตหมอผีเจอดีเช่นนั้น ก็ทำให้ครอบครัวของแกเดือดร้อนวุ่นวายไปหมด บางวันตัวแม่โสมเองยังถูกผีเข้าสิง ลงไปดิ้นพลาดพลาดไปเหมือนกัน แม่โสมแกเป็นคนถือสัจจะ จึงไม่ยอมเลิกนับถือพระรัตนตรัย ในที่สุดลูกคนหนึ่งของแกก็ตายลง คนที่สองก็เริ่มป่วย ผีมาเข้าสิงอีก พร้อมทั้งขู่ว่าจะเอาให้ตายหมดทั้งหมู่บ้าน รวมทั้งตัวแม่โสมเองด้วย ทำให้พวกชาวบ้านเดือดร้อนและหวาดกลัวมาก ได้พากันขอร้องให้แม่โสมเลิกนับถือพระรัตนตรัย แต่แม่โสมใจเด็ด ยืนยันขอยอมตาย พวกลูกหลานและชาวบ้านมาร้องอ้อนวอนทุกวัน แกทนการลบเร้าไม่ได้ จึงไปปรึกษาพระ พระได้แนะนำให้เรียกชาวบ้านมาพร้อมกัน ให้ทุกคนรับพระไตรสรณคมและรับศีล แล้วพระก็สอนให้เข้าใจเรื่องพระรัตนตรัย พร้อมทั้งอานิสงส์ของศีล นอกจากนี้ให้ชาวบ้านสวดมนต์และฝึกภาวนาทุกเย็น ในที่สุดการเจ็บป่วยในหมู่บ้านเนื่องจากการกระทำของผีก็หมดไป ไม่เคยปรากฏอีกเลย โดยเฉพาะตัวของแม่โสมเองนั้น ถ้าเกิดว่าผีเข้าใคร เพียงแต่มีคนพูดว่าแม่โสมมา ผีจะรีบลนลานออกทันที ผีเคยเข้าสิงชาวบ้านและบอกว่าที่บ้านแม่โสมนั้นเข้าไปใกล้ไม่ได้ มีแสงแพรวๆอยู่ตลอดเวลา แม้ชื่อของแม่โสม ถ้าได้ยินแล้วไม่รีบออกหัวก็จะแตก นับแต่นั้นมาชาวป่าเมี่ยงแม่สายก็เลิกนับถือผี หันเข้าหาพระ ตัวแม่โสมเองก็ชักชวนชาวบ้าน สร้างวัดประจำหมู่บ้านขึ้น เป็นวัดฝ่ายกรรมฐาน แกเป็นผู้บำรุงวัดอย่างเข้มแข็ง วัดนั้นก็เป็นวัดกรรมฐานมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ในพรรษานั้น หลวงปู่แหวนได้จำพรรษาที่ป่าเมี่ยงแม่สาย ภายใต้การอุปถากของแม่โสม หัวหน้าหมู่บ้าน และชาวบ้านที่นั่น ซึ่งให้ความดูแลหลวงปู่เป็นอย่างดี หลวงปู่เล่าถึงบ้านป่าเมี่ยงแม่สายว่า ที่นั่นอากาศหนาวมากในฤดูฝน ฝนตกชุกในฤดูฝน สำหรับองค์หลวงปู่นั้น อากาศถูกกับธาตุขันธ์ดี ฉันอาหารได้มาก แต่ไม่มีอาการอึดอัดง่วงซึม เวลาภาวนาจิตก็รวมลงสู่ฐานสมาธิได้เร็ว ในด้านจิตภาวนาหลวงปู่บอกว่า การภาวนาที่นี่ได้ผลดีมาก นับว่าเป็นสัปปายะอีกที่หนึ่ง หลวงปู่มั่นท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่หนึ่งพรรษา นอกจากนี้แล้ว ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานองค์อื่นๆ ก็เคยพำนักอยู่ที่ป่าเมี่ยงแม่สายนี้อยู่หลายองค์เหมือนกัน เมื่อหลวงปู่แหวนไปพักภาวนาที่ป่าเมี่ยงแม่สายได้ราวหนึ่งเดือน ท่านพระมหาบุญจากวัดเจดีย์หลวงได้ตามขึ้นไปหา ด้วยลักษณะอาการของผู้ที่พบเห็นความน่ากลัวมา จากการสอบถามได้ความว่า ท่านพระมหาบุญได้พักภาวนาที่ถ้ำดอกคำ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอพร้าว ตอนแรกภาวนาอยู่นอกถ้ำ ตกกลางคืนได้ยินเสือร้องอยู่ใกล้ๆ จึงเกิดความกลัว นึกว่าถ้ากำลังนั่งหลับตาอยู่ ถ้าเสือมาคาบไปกินท่านจะทำอย่างไร วันรุ่งขึ้นจึงย้ายที่ภาวนาไปอยู่ในถ้ำ ส่วนที่ลึกที่สุด คิดว่าอยู่ในถ้ำคงจะปลอดภัยมากกว่า เผอิญท่านโชคไม่ดี ตอนกลางคืนขณะนั่งภาวนา ได้ยินเสียงประหลาดที่ปากถ้ำ คิดว่าเสือมา จึงลืมตาขึ้นดู ปรากฏยิ่งทำให้ท่านเกิดความกลัวอย่างสุดขีด ที่ปากถ้ำปรากฏมีบุรุษร่างยักษ์ยืนขวางอยู่ ท่านกลัวจนตัวสั่น จะหนีไปไหนก็ไม่ได้ จะบริกรรมพุทโธก็ว่าผิดบ้างถูกบ้าง เห็นร่างประหลาดนั้นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะลืมตาหรือหลับตา ร่างนั้นยืนขวางปากถ้ำอยู่จนรุ่งเช้าจึงได้หายไป รุ่งขึ้นเช้า ท่านพระมหาบุญ รีบออกจากถ้ำ แล้วเที่ยวตามหาหลวงปู่แหวน ตอนแรกไปตามหาที่บ้านแม่พวก เพราะหลวงปู่เคยจำพรรษาที่นั่นสามครั้ง พอทราบว่าหลวงปู่พำนักอยู่ที่ป่าเมี่ยงแม่สายจึงได้ไปหา พระมหาบุญท่านอยู่ในอาการขวัญผวา นอนไม่หลับทั้งคืน ภาวนาก็ไม่อยู่ ยังเห็นร่างที่น่ากลัวนั้นติดตาติดใจอยู่ หลวงปู่แหวนบอกว่า ร่างที่ท่านพระมหาบุญเห็นนั้นเป็นเปรตเจ้าของที่ คอยเฝ้ารักษาถ้ำนั้น เมื่อเห็นพระมาอยู่ กลัวจะไปแย่งที่ เขาจึงมาหลอกหลอนให้พระกลัว จะได้หนีไป ความกลัวของท่านพระมหาบุญไม่สามารถลบให้หายไปได้ หลวงปู่จะสอนจะแนะอย่างไรก็ไม่ยอมรับฟัง เฝ้ารบเร้าให้หลวงปู่พาไปส่งที่บ้านแม่หอพระ เมื่อไปถึงบ้านแม่หอพระ ท่านบอกว่าอยู่ไม่ได้ ขอให้หลวงปู่ไปส่งที่บ้านปง อำเภอแม่แตง ก็คือวัดอรัญญวิเวกในปัจจุบัน เมื่อไปถึงบ้านปง พบหลวงปู่ขาวอนาลโย กับหลวงปู่พรหมจิรปุญโญ พักอยู่ที่นั่น หลวงปู่พรหมท่านรู้เรื่องท่านมหาบุญดี จึงแกล้งขับไล่ไม่ต้อนรับ เจตนาต้องการให้ท่านมหาเดินให้เหนื่อย จะได้นอนหลับได้บ้าง ท่านมหาโกรธจัด รีบเดินออกจากวัดบ้านปง หลวงปู่แหวนตามไปส่งถึงอำเภอแม่ริม แล้วปล่อยให้ท่านพระมหาบุญเดินไปเชียงใหม่ ตามลำพังองค์เดียว ส่วนหลวงปู่แหวน ท่านกลับมาพักที่วัดป่าห้วยน้ำริน วัดที่หลวงปู่ชอบฐานสโม เคยจำพรรษาอยู่ หลวงปู่แหวนท่านได้ท่องธุดงค์และจำพรรษาอยู่ทางภาคเหนือหลายแห่ง ต่อเนื่องกันเป็นเวลาหลายปี โดยไม่ได้ไปที่ภาคอื่นอีกเลย เพราะอากาศในภาคเหนือถูกกับอัธยาศัย และถูกกับธาตุขันธ์ของท่าน ที่เรียกว่าสัปปายะสำหรับท่าน หลวงปู่แหวนยังคงพำนักอยู่วัดป่าบ้านปง อำเภอแม่แตง จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ขณะนั้นท่านมีอายุได้เจ็ดสิบห้าปี ต่อมาท่านได้มาอยู่ที่วัดดอยแม่ปัง และท่านเริ่มเป็นที่รู้จักประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ กล่าวกันว่า หลวงปู่แหวนได้เป็นที่รู้จัก ภายหลังที่ท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมานิตธรรมวิตโก วัดเทพศิรินทราวาสกรุงเทพ สิ้นชีวิตตักใส เมื่อ สิบ มกราคม สองพันห้าร้ สิบสี่ ในช่วงที่ประชาชนกำลังพูดถึงเรื่องท่านเจ้าคุณนออยู่นั้น ก็มีข่าวแพร่ออกมาว่า ท่านเจ้าคุณนอกล่าวว่ามีพระอริยะอีกองค์หนึ่งอยู่ทางภาคเหนือ ไม่ทราบข่าวนี้มาจากไหน และใครได้ยินท่านเจ้าคุณนอพูด ทำให้หลายคนพากันเสาะหาพระอริยะองค์นั้น ต่อมาก็มีข่าวว่า พระอริยะองค์ที่ท่านเจ้าคุณนอกล่าวถึง คือหลวงปู่แหวนสุจิณโณ แห่งดอยแม่ปั๋งนั่นเอง และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปีเดียวกันนั่นเอง มีคณะทหารอากาศ ชุดของนาวาอากาศเอกเกษม งามเอก ได้มาขออนุญาตสร้างเหรียญหลวงปู่ขึ้น บางเสียงก็บอกว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก บางเสียงก็ว่าเป็นเหรียญรุ่นสองของหลวงปู่ ต่อจากนั้นก็มีข่าวอีกว่า หลวงปู่แหวนลอยอยู่บนเมฆ เครื่องบินจะชน เรื่องเกลียวกราวกันพักใหญ่ ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่โด่งดังขึ้นมา จนใครต่อใครก็พากันแห่ไปชมบารมีหลวงปู่อย่างเนืองแน่นทุกวัน คณะทัวร์ทุกคณะที่ไปเชียงใหม่ จะต้องมีรายการชมดอยสุเทพ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ และมีวัดดอยแม่ปั๋งอยู่ด้วยเสมอ นับเป็นสถานที่ยอดนิยมในสมัยนั้น ในเรื่องราวชีวประวัติของหลวงปู่แหวนนะครับ มีชาวบ้านป่าเมี่ยงที่แต่เดิมนับถือผี ต้องทำพิธีเลี้ยงผีทุกปี ไม่งั้นจะเจ็บป่วยหรือตาย แต่แม่โสมผู้เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ตัดสินใจเลิกนับถือผี หันมานับถือพระรัตนตรัยแทน ถึงแม้ผีจะเข้าสิงลูกๆจนป่วยและตาย แต่เธอก็ไม่ยอมกลับไปงมงาย ได้มีพระสอนให้ชาวบ้านรับศีลและรับพระรัตนตรัย ฝึกสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ หลังจากนั้น อำนาจของผีก็ไม่สามารถทำอะไรชาวบ้านได้อีกเลย ตรงนี้เองครับ ทำให้เรารู้ว่า สิ่งเดียวที่ผีแพ้ก็คือธรรมะและการยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสาระธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ